สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ พาท่านผู้ชมมาดูยามบรรยากาศกลางคืนนะครับผมนี่ฮะ ผลผักสาบผักอีนูนสายพันธุ์ทวายนะครับติดผลตลอดทั้งเกือบว่าทั้งปีถ้ามีการตัดแต่งกิ่งนะครับผมเนี่ยดูครับ บริเวณตรงนี้ครับดูครับมีลูกอันนี้ก็คือพร้อมเก็บได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเก็บ ส่วนตอนนี้คือกำลัง เนี่ยลูกเล็กๆอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สามวันสี่วันก็จะเก็บได้นะครับผมส่วนตอนนี้ก็ประมาณอีก หนึ่งถึงสอง วันก็จะโตครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับดอกครับดอกเขาก็มาเรื่อยๆไหมเนี่ย ดอกเขา มาเรื่อยๆเนอะข้างบนเห็นไหมครับ ข้างบนนะครับเนี่ยผลตอนนี้ผมเก็บ จนหลายรุ่นแล้วครับ เนี่ยผลนะครับเก็บ เวลาเก็บผมก็จะเก็บลูกที่มันแก่ก่อนนะครับอย่างตอนนี้คือพรุ่งนี้ก็เก็บ ส่วนลูกนี้ก็คือไว้ก่อนนะครับเก็บทางไหนที่มันแก่นะครับนี่ นะครับดอกผล เห็นไหมครับนี่เนี่ย เนี่ยเยอะแยะ นะครับ ดูครับเนี่ยกำลังติดใหม่นะครับเนี่ยดอก เนี่ยกำลังติดมีแขนมีมือเขาจะติดเลยครับ นะครับ เยอะแยะเลยครับนี่เนี่ยเต็มเลยครับผม เนี่ยเต็มเลยนะครับดอก ครับมีหลายรุ่นเลยเก็บได้ทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่ฮะ เยอะแยะเลยครับผมมาดู เดินไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับดอก ดกมากครับท่านผู้ชม เนี่ยดูครับ เนี่ยผักสาบมันสมบูรณ์เพศนะครับ ออกดอกมาก็ ติดผลเลยครับไม่ต้องผสมเกสรนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับเต็มเลยครับผม ดูครับนี่นะครับผม เยอะแยะเลยครับผมไม่ต้องพูดถึงความดกครับผมตอนนี้เราก็มีกิ่งจำหน่ายนะครับไว้แบ่งปัน นะครับกิ่งละร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะครับผมสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับดอกเต็มเลย นะครับผม นะฮะ มา ทางไหนก็ผลทางไหนก็ผลนะครับดูครับ เนี่ยทรงผลนะครับ นะครับฉะนั้นอ่าผมก็จะทำการแต่งใบนะครับ ช่วงนี้ผมก็แต่งใบเพราะว่ามันทึบนะครับ มันทึบนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างอย่างเช่น อ่าแถวนี้ครับผมนี่เห็นไหมครับมันทึบเกินนะครับซึ่ง เนี่ยเราจะเห็นว่ามีดอกอยู่ข้างบนนะครับ บางทีมันติดผลแล้วใบมันบังมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือมันห้อยมาข้างล่างนี้คือมันมันมองแล้วเด่นชัดนะครับผมฉะนั้น ตัวนี้เราก็จะแต่งผมจะแต่งใบนะครับผมแต่งใบล่างออกแบบนี้ครับ แต่งใบให้มัน มีแสงแดดโปร่งๆหน่อย นะครับเวลาฝนตกแล้วก็มันจะได้แบบแสงส่อง นะครับส่องให้ถึงพื้นดินจะได้แบบแห้งง่ายนะครับผม เนี่ยแต่งใบนะครับผมเพื่อที่อ่าเวลาก็ติดผลเราจะได้มองเห็นง่ายนะครับผม เนี่ย แบบนี้นะครับผม ใช้กรรไกรก็ได้ ใช้มือก็ได้ ผม ใช้มือนะครับ ผมคิดว่ามันเร็วกว่านะครับผม แต่งไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ คือไม่ว่าจะเป็น ผักเป็นไม้ผลนะครับผมเราปลูกเพื่อเวลาเราปลูกถ้าเป็นไม้ผลเนาะพืชผักที่เป็นที่เป็นผล เวลาเราปลูกเพื่อเอาผลนะครับ เราไม่เน้นใบนะ เราไม่เน้นใบนะครับ เราใบ ให้ก็พอสังเคราะห์แสง ไว้หน่อยๆก็พอแล้ว เราก็ต้องทำการแต่งนะครับเนาะเพื่อที่จะ อาหารจะได้ไปบำรุงผลเนาะถ้าเราปล่อยใบนะครับ อาหารมันก็จะบำรุงแต่ใบนะครับ ผลเราจะไม่สมบูรณ์นะครับผมฉะนั้นก็คือเราควร มีเวลาก็ควรแต่งนะครับผม มีเวลาควรแต่งนะครับ เนาะก็คือทุกปีเราจะต้องทำการ ทำสาวให้เขานะครับผม เพื่อที่จะได้แตกกิ่งใหม่เนาะบางทีถ้าเราไม่ทำสาว มันก็จะติดผลไม่สมบูรณ์นะครับผมทำสาวหลักๆเราก็จะไว้เส้นเมนนะครับอย่างพวกนี้คือลำใหญ่คือเส้นเมนอาจจะเก็บไว้ เราก็อาจจะตัดกิ่งที่เป็นแขนงนะย่อยอย่างเงี้ยตัดออก นะครับไว้ให้เมนเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งมาใหม่นะครับ เนี่ยการดูแลนะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับผม นะครับอันนี้ผมก็แต่ง แต่งไปเรื่อยครับผม แต่งเด็ดเด็ดเด็ดไปเรื่อยครับ นี่แหละครับเราต้องศึกษานะครับมันก็ไม่ยากครับผม ก็คือตัวเนี้ยมันน่าปลูกนะครับเพราะมันติดผลตลอดนะครับได้กินผลตลอดเลยนะครับผม นี่ฮะตัวนี้ใบนะครับวัวชอบนะครับ ดูครับเอาให้วัวกินเนี่ยดูครับชอบใหญ่เลยครับ เขาชอบใบครับ จากเวลาปลูกผักสาบเราต้อง อ่าทำรั้วอย่าให้วัวกินนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็เอาให้ชมประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ